มึงเป็นประเทศปะล่ะแล้วที่สำคัญเนี่ยตาเมือนธมมันอยู่ในประเทศไทยกูจะต้องไปขออนุญาตมึงทำไม จริงไหมครับคุณผู้ชมครับ นี่คือความหน้าด้านของคณะรัฐมนตรีกัมพูชาชุดนี้ เข้ามากี่คนกี่คนก็ต้องตามใจฮุนมาเน็ตต้องตามใจฮุนเซนฮุนเซนอยากได้อะไรฮุนเซนสั่ง ทำได้ไหม ไม่ได้ออกไป เราอนาคตไม่มีนะครับ เหมือนเป็นลูกน้องอ่ะเหมือนเป็นลูกน้องเนี่ยฮุนเซนสั่งได้หมดนะครับ คุณจุพลบอกใช่ครับคุณพี่นางสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านครับ นะครับส่งความเห็นเข้ามาได้นะครับเพราะว่าผมก็จะนั่งดูอันไหนที่มันสอดคล้องกับเรื่องที่เราพูดอยู่เราก็จะ ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีนะครับคุณยุ้ยนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ความคิดของรัฐมนตรีกัมพูชาภายใต้การนำของฮุนเซนเนี่ย จริงๆฮุนมาเน็ตนั่นแหละนะครับแต่ฮุนเซนเนี่ยนำฮุนมาเน็ตอีกทีนึง ผมเลยมองว่าไอ้วิธีคิดแบบนี้มันเป็นวิธีคิดที่โคตรจะเห็นแก่ตัวเลย เห็นแก่ตัวบอกแม่งไม่สนใจ